นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆัง สกจังธัมโมโสตโพติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ตรัสรู้ดีโดยชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมในธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมในพระอริยสงฆ์ ผู้สืบอริยวงศาคตญาณมาช้านานจวบจนถึงปัจจุบัน ขอนอบน้อมคุณพ่อแม่ครูอาจารย์ ขอธรรม อันสดชื่นตื่นเต็ม จงสถิตในจิตใจผู้ใคร่ธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ เราพากันนั่งสำรวมใจ ผ่อนคลาย อิริยาบถกำหนดลมหายใจเข้า กำหนดลมหายใจออก เป็นการ เสริมสร้างพลังจิต ให้ชีวิตนี้มีความสงบ เพราะสุขใด สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เพราะความสงบภายในจิตนั้นจะทำให้ความรู้สึกเบิกบาน แจ่มใส กายเบาจิตเบา กายเบาเราไม่มีโรคจิตเบาเราไม่มีทุกข์กังวล ชีวิตของคนเรานั้น ต้องการ ดิ้นรนแสวงหา ตามความต้องการ ให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตนตั้งเป้า ปักหมุดด้วยความบริสุทธิ์และจริงจัง ก็มีสิ่งที่สมหวังและผิดหวังคละเคล้ากันไปอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ตั้งแต่ลืมตาตอนเช้าจนถึงหลับตาก่อนนอน ก็มีสิ่งที่เราได้ประสบพบเห็นได้ยินได้รู้ ด้วยความรู้สึกต่างๆนี้ทั้งที่ เป็นสิ่งที่ปรารถนาและไม่ปรารถนา เพราะฉะนั้นการใช้ ชีวิตดำรงชีวิต ให้ อยู่อย่างเป็นผู้มีความสุข ทั้งเบากายเบาใจได้นี่ต้องไม่ขาดสติ ต้องเป็นผู้มี การรู้ตัว เพราะเราได้มีชีวิตอยู่การใช้ตัว รู้ตัว รู้ใจของตัว เข้าใจตัว และเราก็จะมีชีวิตอยู่อย่างเบากายเบาใจ เบากายไม่มีโรคภัยเบาใจไม่มีทุกข์กังวล ถึงมีโรคภัยก็รักษาแก้ไขได้ถึงมีทุกข์ภัยปัญหาใจเราก็ปลดปล่อยได้ เราไม่ได้ทำให้กายนี้มันหนักเพิ่มไม่ทำให้ใจมันมันหนักเติมเข้ามาอีก เพราะรู้ว่ามันหนักสิ่งใดก็หาวิธีแก้ไข วิธีแก้ไขนั่นเองคือสติคือปัญญา เมื่อเราได้ใช้วิธีแก้ไขอย่างมีสติปัญญา ปัญหามันก็ ค่อยๆเบา ปัญหามันเบาเพราะ กิเลสมันบาง พอกิเลสมันบางก็ทำให้ใจมันว่างมีสถานที่ให้เกิดความเบิกบาน จิตใจเรามีสถานที่ที่จะให้มันเบิกบานขึ้นก็เหมือนดอกบัวที่พ้นจากจอกจากแหนที่มันปกคลุม ดอกบัวดอกนี้โผล่พ้นน้ำขึ้นไปแล้วก็ทำให้ เป็นอิสระพร้อมที่จะบาน เมื่อแต่งเมื่อใด แสงแดดถูกต้องดอกบัวดอกนี้ก็พร้อมที่จะเบ่งบาน ใจเราเหมือนกัน ความสงบมา บังเกิดขึ้นในใจของเราเมื่อไหร่ลมหายใจ เป็นปกติที่ยาวละเอียด เหมือนเราถอนลมหายใจนี่มีความทุกข์หนักใจสูดลมหายใจถอนลมหายใจยาวๆนี่ แค่ครั้งสองครั้งก็มีความสุขแล้วปลอดโปร่ง แล้ว ทีนี้ถ้าเรามีลมหายใจอย่างยาวๆสบายๆผ่อนคลาย จากการที่เคยดูลมหายใจอย่างปกติ จะทำให้เรามีความสุข ยืนเดินนั่งนอนชนิดที่มีปัจจุบัน ในการเห็นการรู้การดูการสังเกตอยู่รอบๆรัศมีกายเหล่านี้ ไม่ได้ไปส่งไปไกลเพราะสิ่งที่ทำได้อยู่รอบๆตัวเรา สิ่งที่อยู่ไกลตัวเรานั้นมีแต่จะสร้างปัญหา สิ่งที่อยู่ใกล้ๆเหล่านี้ เอาตรงจับได้มือถึงเดินไปเดินมา พูดจาลืมตาอาปาก เราก็มีความรู้สึกแก้ไขตรงนี้ได้ตรงนี้แหละ คือ ต้นเขารากเหง้าใหญ่ของความปลดปล่อย ปัญหาและความทุกข์ แต่ถ้าเราได้ปลดปล่อยปัญหาและความทุกข์ให้มันเบาๆสบายชีวิตต้องเป็นอยู่อย่างเป็น ผู้มีศิลปิน ดำเนินชีวิตไปอย่างมีศิลปะ นั้นหมายความว่าเป็นชีวิตจิตใจที่ประกอบไปด้วยความ ผ่อนคลาย ทำอะไรเป็นไปด้วยความผ่อนคลาย ความผ่อนคลายนั้นจะมี ดนตรีในหัวใจ จะเป็นศิลปะในชีวิตในการดำเนินชีวิต ชีวิตเราจะมีรอยยิ้มอยู่เสมอในหัวใจ แล้วก็เล่น ละครของชีวิตไปตามลีลาของการแสดงในเรื่องของศีลก็เป็นเรื่องลีลาของการแสดง ศีลก็คือการพูดดีคิดดีทำดีเจรจา ทำสิ่งแวดล้อมให้ดีนี่เป็นเรื่องของศีล ต้องมีชีวิตอยู่อย่าง ศิลปะ ถ้าไม่มีชีวิตอยู่อย่างศิลปะเราจะไม่ ทำให้ศีลเราก้าวหน้า ถ้ามีชีวิตอยู่อย่างศิลปะอะไรก็จะมองเรียบง่าย เรียบเรียบและสบายสบายไม่รกลุงลังไม่ ขวางหูขวางตา ชีวิตของเราก็จะไม่ค่อยมีอะไรขวาง แต่ถ้าเรามีชีวิตอะไรที่มันขวางขวางอยู่ในชีวิตของเรานี้ ก็กำจัดมันออกไปซะด้วยอารมณ์ที่ เราเคยใช้กำจัดออกไปจากใจเราให้มันสงบ พอสงบแล้วเราก็จะเริ่มยิ้มนะ ใจของเราก็จะเริ่มเปล่งเบ่งบานโงเ่เฮงก็จะแสดงออก เนี่ยใครเห็นก็ชอบใครเห็นก็รักใครเห็นก็ชมใครเห็นก็มีความรู้สึกมีความสุข ใครไม่มีความสุขเราก็มีความสุขในตัวเราเอง ทำเพลงอยู่กลางทุ่งนาแดดจ้าเผาร้อนแต่ก็ มีชีวิตอยู่อย่างเป็นผู้มีความสุข นั่นคือชีวิตที่ เข้าใจในการดำเนินชีวิตกับสิ่งแวดล้อม บางทีบางครั้งก็จะจริงจังกับชีวิตเกินไปก็ไม่ได้ บางทีคลายมากเกินไปก็ละหลวมเกินไปก็ไร้ผล เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตอย่างมีศิลปะ คละเคล้าไปกับการใช้ชีวิตอย่าง มีศิลปินคือรู้จักผ่อน ในบทบาทของชีวิตแต่ละเรื่องแต่ละโอกาส รู้จักผ่อนคลายรู้จัก วางตนให้สบาย รู้จัก วางงานวางหน้าที่ และ ดำเนินชีวิตไปบนเส้นทางของความ เบากายเบาใจ ด้วยสติปัญญาที่เรามีนี่แหละการดำเนินชีวิตจึงเป็นการได้กำไรชีวิตอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเรา มีเงินเป็นร้อยเป็นพัน ร้อยล้านพันล้าน แต่ชีวิตนี้หาความสุขไม่ได้ กายก็หนักใจก็ทุกข์ และชีวิตเราจะมีประโยชน์ตรงไหน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงเป็นชีวิตผู้ที่เป็นแบบอย่าง ให้เรา ดำเนินชีวิตอย่างเป็น ผู้มีสติปัญญา และการดำเนินชีวิตอย่างเป็นผู้มีสตินี่คือศีลแหละ เป็นผู้มีปัญญานั้นคือความสุขแหละ เมื่อมีสติปัญญาถ้ามีทั้งศีลมีทั้งมีความสุข นั่นคือการได้กำไรชีวิตชนิดที่ชีวิตนี้มีชีวา เหมือนต้นไม้ที่เกิดมาแล้วก็มียอดงาม เพราะมันมีปุ๋ยมันมีน้ำพอดีพอดีอากาศก็พอดี น้ำมากก็ไม่ได้นะ น้ำมากต้นไม้ก็ตาย น้ำมากแต่ไม่สะอาดก็ไม่ได้ ต้นไม้ก็ไม่เหลือ ไม่มีน้ำเลยก็ไม่ได้ ต้นไม้ทนอยู่ไม่ไหว ชั้นใดก็ดีชีวิตเราเหมือนกัน สิ่งเหล่านี้พระองค์ทรงตรัสว่า นั่นคือศีลคืออย่างนี้นะ นั่นคือสมาธิคืออย่างนี้นะ นั่นคือปัญญาอย่างนี้นะ ก็เกี่ยวกับต้นไม้ที่มีอากาศ มีน้ำ มีปุ๋ย พอที่จะทำให้อยู่ได้และเจริญงอกงามกันไปเรื่อยๆ อย่างเป็นผู้ที่ถ้อยทีถ้อยอาศัย ไม้ใหญ่อาศัยไม้เล็ก ไม้เล็กอาศัยไม้ใหญ่ ในป่าไม้จึงมีทุกๆขนาดของต้นไม้ที่กำลังเติบโต ชีวิตจิตใจและการเป็นอยู่เราเหมือนกัน มีทั้งเดิน มีทั้งวิ่ง และเดินตลอดก็ไม่ได้ ต้องมีนั่ง นั่งอย่างเดียวว่าสบาย ก็ต้องมีนอน ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดจาก็มีทุกอิริยาบถนี่แหละ เป็นการผ่อนคลายให้ชีวิตนี้มีความสุขตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นความสุขอันเกิดขึ้นได้จากสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ การเกิดขึ้นจากรอยยิ้มซึ่งมองกันนี่แหละ พูดจากันนี่แหละ เป็นความสุขที่หาได้ง่ายที่สุด และก็เป็นความสุขที่ยืนยาวที่สุด เราอย่าไปหาความสุขไกล ในที่สุดก็หาจากกิริยาการกระทำคำที่พูดและพร้อมที่จะเป็นผู้แสดงบทบาทของชีวิตชนิดที่เป็นผู้ฉลาด ให้เป็นพระเอก เพราะพระเอกนั้นเป็นผู้ที่มีชีวิตอย่างลำบาก นางเอกเป็นชีวิตที่ลำบาก กว่าจะเป็นพระเอกที่ตนเองมีชีวิตอยู่อย่างเป็นหนึ่งในเป็นพระเอกนางเอกได้นี่ ไม่ใช่เป็นอย่างง่ายๆ เป็นหนึ่งในสิ่งใดจะต้องลำบาก เมื่อลำบากแล้วก็ต้องลำบากชนิดที่เป็นหนึ่งเขา เมื่อเป็นหนึ่งเขาจะทนได้ลำบาก ก็ต้องเป็นหนึ่งในหัวใจทุกคนที่ยอมรับ เพราะฉะนั้นความดีจึงเป็นสิ่งที่เรา ใช้ชีวิตอยู่กับเราอยู่ทุกวัน และเป็นอยู่อย่าง วันระหว่างวัน ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่แหละ เป็นความสุขอันประเสริฐแล้ว และความสงบนั่นแหละจะนำมาซึ่งความเบิกบานแจ่มใส ขอให้ความเบิกบานแจ่มใสในพระสัทธรรมที่เราเข้าใจชีวิต ชนิดที่ไม่ต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนเพราะข้างนอกขอให้ใจนั้นเบิกบานกับความสงบ ผ่อนคลายรู้จักผ่อนคลายในชีวิต และเราจะมีจุดยืนของชีวิตอย่างเบาสบายใช้งานใช้เงินใช้เวลา ในการดำเนินชีวิตอย่างเป็นผู้ไม่เป็นทุกข์ ความนาถแห่งคุณพระรักษาคุ้มครอง ปกป้อง ให้เกิดสติ ปัญญาและดำเนินชีวิตอย่างเป็นผู้ที่แก้ไขชีวิต ให้ไปถึงที่สุดทุกข์คือมีความสุขอันเกษมโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในพระสัทธรรมคำสอนของพระชินวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านทุกคน โดยอำนาจแห่งคุณพระและกุศลเป็นที่ยิ่งยิ่งด้วยเทอญ
อนุโมทามิ